สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำสูตรหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งนะครับ มาฝากท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณาดูนะครับ สูตรหลักร้อยที่ลุงเนียงลงให้ไปก่อนหน้านี้ก็มีสูตรหนึ่ง ซึ่งลุงเนียงก็จะลงให้ หลักร้อย ก็ลงไปสักสองสูตรสามสูตรแล้วท่านผู้ชมก็ลองเอาสามสูตรนี่ไปเปรียบเทียบ หาตัวชนดูนะครับว่าจะได้เดมันก็จะได้ตัวเด่นออกมาเพราะฉะนั้น บางท่านอาจจะพูดว่าทำไมลงหลาย คลิปหลายสูตรจังยิ่งหลายคลิปก็ยิ่งหลายสูตรก็ยิ่งหลายตัวเลือก หลายสูตรนั้นแหละครับ ยิ่ง หาตัวเลือกได้ง่ายนะครับเพราะอะไรครับเพราะ เราหาตัวชน มันก็จะได้ตัวน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้น ให้ท่านผู้ชม ลองไปพิจารณาดูนะครับลุงเนียงลงให้หลายสูตรก็เอาไปเปรียบเทียบหาตัวชนนะครับก็จะได้เลขน้อยลงมานะครับหลังจากที่ได้สามตัวสี่ตัวอย่างเงี้ยบางสูตรนะ ก็ พอหาตัวชนอาจจะได้ตัวเดียวหรือสองตัว ซึ่งมันก็จะน้อยลงอีกนะครับ เอาละครับ ก่อนจะเข้าเรื่องตามธรรมเนียมเหมือนเดิมครับเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเนียงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ที่จะได้หาข้อมูลและก็ สูตร ต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้เป็นแนวทางนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับ เอาละครับมาดูวิธีการคำนวณกันนะครับ วิธีการคำนวณนะครับก็ ตั้งรางวัลที่หนึ่งลงไปทั้งหกตัวนะครับแล้วก็เลขท้ายสองตัวแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือเลข หมุน สามตัวหมุนครั้งที่สองแล้วก็สามตัวหมุนครั้งที่สามนะครับมันมีหมุนสี่ครั้งนะครับให้เอาครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามนะครับ ทีนี้การคำนวณทำไงครับก็เอาหลักแสนนะครับบวกกันนะครับ สองครั้งแล้วก็มาบวกกับหลักพันหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกกับหลักหน่วยบน หนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกกับหลักสิบ ล่างสามครั้งแล้วก็มาบวกกับหลักสิบ หมุนครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกกับหลักสิบหมุนครั้งที่สามหนึ่งครั้งแล้วก็บวกสองคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้นำมา บวกสามแล้วก็บวกสี่ ทุกครั้งทุกงวดไปนะครับ เช่นงวดนี้นะครับ เก้า เก้า สองครั้งก็คือสิบแปดก็เอาเฉพาะเลขท้ายนะครับก็คือแปด เก้า สามครั้งก็คือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดก็เอาเฉพาะเลขท้ายก็คือเจ็ดนะครับ แปดบวกห้าเป็น สิบสาม สิบสามบวกแปดเป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกเจ็ดเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเก้าเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด บวกเก้าเป็นสี่สิบหก สี่สิบหกบวกสองก็เป็นสี่สิบแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ก็ได้ห้านะครับ ก็หลักร้อยบนที่ได้ก็คือแปดกับหนึ่งกับห้านะครับงวดต่อมาหวยออก แปดหนึ่งสองนะครับแปดหนึ่งสองหลักร้อยก็คือแปด ก็เข้าที่เลขแปดนะครับ งวดต่อมานะครับ ผลการคำนวณได้ เก้าสองหก งวดต่อมาหวยออกสองศูนย์สองนะครับ หลักร้อยก็คือสอง ก็เข้าที่เลขสองนะครับ ลุงเนียงจะไม่ทำวิธีทำให้ ทุกงวดนะครับ ก็จะทำ งวดแรกแล้วก็งวดสุดท้ายนะครับให้ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับนอกนั้นก็ ท่านผู้ชมสามารถเอาไปทำย้อนหลังดู ดูได้นะครับว่าที่ลุงเนียงทำมันตรงกันไหมนะครับตรงกับที่ ลุงเนียงได้ลงไหมนะครับสามารถไปทำดูย้อนหลังได้นะครับ มาดูงวดต่อมานะครับ ผลการคำนวณได้ เจ็ดศูนย์สี่นะครับ ผลปรากฏ สามตัวบนออกสี่สี่หกนะครับหลักร้อยก็คือสี่ ก็เข้าที่เลขสี่นะครับ งวดต่อมาผลการคำนวณได้ สองห้าเก้านะครับสองห้าเก้า สามตัวบนออก เก้าห้าหนึ่งนะครับหลักร้อยก็คือเก้า ก็เข้าที่เลขเก้าอีกนะครับ สูตรนี้เดินดีไม่สะดุด สูตรนี้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสูตรนี้นะครับ สองงวดต่อมาผลการคำนวณได้สองห้าเก้าอีกนะครับ สองห้าเก้า ต่อมาสามตัวบนออก เก้าเก้าศูนย์นะครับ หลักร้อยก็คือเก้าก็เข้าที่เลขเก้าอีกนะครับ งวดต่อมาผลการคำนวณได้ สามหกศูนย์ ต่อมาสามตัวบนก็ออก ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับหลักร้อยก็คือศูนย์ก็เข้าที่เลขศูนย์อีกนะครับ งวดต่อมาผลการคำนวณได้ ขออภัยนะครับ งวดต่อมาผลการคำนวณได้ สี่เจ็ดหนึ่งนะครับ สี่เจ็ดหนึ่ง ผลสามตัวบนออกก็คือ เจ็ดห้าเจ็ดนะครับ หลักร้อยก็คือเจ็ดก็เข้าที่เลขเจ็ด นะครับ เอาละครับดูงวดต่อมาเลยผลการคำนวณได้สองห้าเก้านะครับ สามตัวบนออกห้าสี่สี่นะครับห้าสี่สี่ ก็หลักร้อยก็คือห้าก็เข้าที่เลขห้านะครับ งวดต่อมาผลการคำนวณได้ เก้าสองหกนะครับเก้าสองหก ต่อมาหวยออกสามตัวบนก็คือเก้าเจ็ดเก้านะครับ หลักร้อยก็คือเก้า ก็เข้าที่เลขเก้านะครับ ทีนี้เรามาดู การคำนวณ งวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า หลักร้อยบนจะได้เลขอะไรนะครับเราก็มาดูนะครับ ก็ ลุงเนียงก็จะทำให้ งวดแรกแล้วก็งวดสุดท้ายนะครับ นี่คืองวดสุดท้ายก็จะทำให้ ให้ดูอีกครั้งนะครับ อันนี้ คอสอง แล้วก็คอสาม ก็คือหมุนครั้งที่สองแล้วก็หมุนครั้งที่สามนะครับ หนึ่ง สองครั้งก็คือสอง หก สามครั้ง หก สามสิบแปดก็ได้แปดนะครับ ทีนี้ก็มาดู สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบหก สามสิบหก บวกสองก็เป็นสามสิบแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ก็ได้ห้า นะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ สามตัว หลักร้อยสามตัวที่ได้ก็คือ แปดหนึ่งห้านะครับเป็นงวดประจำวันที่ หนึ่ง เดือนกุมภา สองห้า หกเจ็ดนะครับ อันนี้ ก็ หวังว่าคงจะถูกใจท่านผู้ชม บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นลองนำไปพิจารณาดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ